สำหรับใครที่อยากหาผลถาวร มีงบนิดเดียว นี่เลยครับเว็บ Xo Zone มีบริการสุ่มผลถาวร เริ่มต้นที่ ห้าสิบ เอง ต่อครั้งนะ แล้วก็สุ่ม game pass ยี่สิบ บาท โอ้โห โคตรโหด สุ่มเผ่า วี สี่ สามสิบ บาทต่อครั้งทุกคน โอ้โห <laughs> พี่สุ่มผลถาวรแต่ได้โทเค็นเฉย แต่โทเค็นนั้นเอาไปแลกของได้ เช่นเผ่า วี สี่ ผลถาวร ยังไม่พอมี ไอ ดี ขายอีก ไก่ตัน โมจิตื่นดาบคู่ เผ่า วี ซี ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีเกลือ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ไปจัดกันเลย เจอกันครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่อง NamDaeng นะครับทุกคน วันนี้พี่ NamDaeng ก็มี map มาใหม่อีกแล้ว โอ้โห map มาใหม่อีกแล้วเหมือนแบบ Blox Fruits เนาะแบบแนววันพีซเยอะมากนะครับเดี๋ยวนี้นะ ออกมาทีแบบภาพโคตรสวยแต่ละอาแต่ละ map เนาะอันนี้คือ map มาใหม่เลยทุกคน ภาพสวยมากอีกแล้วนะครับทุกคน อันนี้คือพี่ปรับสุดเลยนะ ก็เกม Roblox นะครับใน map มีชื่อว่า k e l l Fruit นะครับทุกคน map มาใหม่เลยนะ ปกติตัวละครพี่จะไม่ขยับหัวทุกคน เย้ดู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 มีแบบเป็นลมแบบพัดพิ้ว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 เลยฮะตรงหน้าจอพี่อ่ะเฮ้ยเฟี้ยวจัดนะทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนเล่นแล้วก็มาแนะนำ map ใหม่แล้วกันนะทุกคน ก็อย่างแรกนะครับ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สาย Blox Fruits ทั้งหลายนะแล้วก็สายวันพีชทั้งหลายนะกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะกันไปไปดูกันเลยดีกว่า let's go โอ้โห อย่างแรกก็คือเหมือนไอ้ข้างในร้านเป็นคล้ายๆคาเฟ่เลยทุกคนจำได้ปะที่ลูฟี่กินผลไม้ของแชงคูดนะทุกคนฉากนั้นน่ะพี่ว่าน่าจะน่าจะเป็นบ้านหลังนี้นะคิดว่าได้ใช่ทุกคนดูดีโคตรเท่อะเท่เกินอันนี้กล่องของขวัญแล้วเนี่ยเอ้ยกล่องสมบัติแล้วเนี่ยได้อะไรไม่รู้ว่าห้าเหรียญน่ะอ๋อได้แค่ อี เอ็กซ์ พี เมื่อกี้นี้ทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าอันนี้คืออะไรเนี่ยอ๋อสุ่มผลไม้ปีศาจห้า gem ซึ่งพี่มีห้าสิบ gem เพิ่งเข้ามามีห้าสิบเลยเหรอเดี๋ยวเราลองไหมลองลองสักห้าแล้วกันลองสักห้าหน่อยแล้วกันมันจะเป็นยังไงทุกคนผลปีศาจเอ้ยได้ผลอะไรมาเนี่ยผลทรายหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นผลทรายนะใช่ด้วยทุกคนผลทรายไม่รู้ว่าผลทรายมันดีหรือเปล่านะทุกคนพี่เลือกที่จะเก็บแล้วกันอ้าวชิบหายแล้วจะกินยังไงวะเนี่ยอ๋อดูในกระเป๋านะทุกคนแล้วก็ผลทรายแล้วก็ใช้ได้เลยดีกว่าใช้เลยทุกคนนี่พี่ใส่ผลทรายเรียบร้อยแล้วทุกคนไม่รู้ว่าผลทรายดีหรือเปล่านะสุ่มครั้งแรกได้เลยนะทุกคนอ่าข้างล่างนะทุกคนข้างล่างข้างล่างซ้ายมีเมนูนะมีร้านค้าอ๋อก็คือ game pass ทั่วไปนะครับร้านค้านะแล้วก็สวมใส่ก็คือเฮ้ยเป็น up status เหมือน Blox Fruits เลยทุกคนผลปีศาจก็คือผลเลือกผลสิเพราะเราสายผลอยู่แล้วเนาะกีนี้นะทุกคนแล้วก็เอ่อกระเป๋ากระเป๋าพวกดาบแล้วก็พวกผลอะไรต่างๆนะเฮ้ยมันมันขยับได้ด้วยโคตรเจ๋งอ่ะทุกคนภาพมันสวยนะวะทุกคนภาพมันสวยเลยแหละ map มาใหม่ด้วยวันนี้ทุกคน map มาใหม่อ๋อ มีแบบตั้งกราฟิกต่ำด้วยนะทุกคนโคตรดีนะครับเอ้ยมี เอ เอฟ เค ด้วยเหรอเดี๋ยวเราลองเข้าดูดีกว่าว่า เอ เอฟ เค คืออะไรอืมเหมือนมันให้รอนะทุกคนแล้วก็วาร์ปไปไหนไม่รู้เนี่ยอะไรเนี่ยมานับมาทุกคนอันนี้คือ เอ เอฟ เค ใช่ไหมเดี๋ยวเรารอให้มันหมดดีทุกคนมันจะได้อะไรประมาณกี่นาทีวะเนี่ยเมื่อกี้มันมันให้สามร้อยวินะเดี๋ยวพี่คิดคำนวณแป๊บนึงเมื่อกี้สามร้อยวิหารด้วยหกสิบนะทุกคนเพราะหกสิบคือวินะ ปั๊บประมาณห้านาทีนะห้านาทีเดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไร ตอนนี้เหลือเวลาอีกสามสิบกว่าวิทุกคนเขาบอกว่าเก็บเซิร์ฟเวอร์เพื่อรับรางวัลตามเวลาที่มันอยู่ยิ่งอยู่นานยิ่งดีไม่มีขีดจำกัดสำหรับรับรางวัลคุณจะได้รางวัลมากขึ้นและมากขึ้นเหมือนว่าถ้าเรา เอ เอฟ เค แล้วก็จะได้มากขึ้นมากขึ้นหรอประมาณนี้มั้งทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าอีกยี่สิบวิเนี่ยพี่จะได้กี่ gem นะทุกคนจะได้กี่ gem รอลุ้นรอลุ้น สาม สอง หนึ่ง ได้แค่หนึ่ง gem โอ้โห ห้านาทีได้หนึ่ง gem เขาบอกว่าถ้าคุณทำอีกจะได้อีกเหรอแบบนี้น่าจะคูณสองอีกมั้งทุกคนแต่พี่คิดว่าอ่ะเอาแค่นี้ก่อนละกันโหได้แค่หนึ่ง gem เองทุกคนรวบรวม รวบรวมคืออะไรวะเนี่ยอ่ะกดแล้วไม่ออกอ่ะกดออกเลยแล้วกันเมื่อกี้นี้พี่ก็ได้อ่าไปลองทำ เอ เอฟ เค มาแล้วนะทุกคนอันนี้คือฮาคิเหรอถ้ามีร้อย gem สามารถซื้อฮาคิได้นะทุกคน ซึ่งพี่ตังไม่พอนะครับทุกคนเลยไม่ได้รีวิวนะเดี๋ยวรอคลิปหน้าละกันเดี๋ยวอาจจะมารีวิวให้ดูนะครับ อันนี้คือเอ่อ buff สถานะเอ้ยมีเผ่ามนุษย์ด้วยเหรอ มีพวกเผ่าด้วยทุกคนเหมือนสุ่มเผ่ามั้งประมาณนี้ทุกคนเฮ้ยอย่างเฟี้ยวอ่ะมีเผ่าด้วยอ๋อต่อไปก็น่าจะมีแค่นี้มั้งต่อไปก็ฟาร์มเหรอเดี๋ยวก่อนนะมันมีดาบนี่นะในกระเป๋านะทุกคนมันเขียนว่าดาบอ่ะเอ่อกดที่กระเป๋าแล้วก็คำว่าดาบนะมีดาบอยู่ทุกคนซึ่งดาบอะไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะเอ้ยอันนี้คือวิ่งนะทุกคนกด control แล้วมันวิ่งได้แค่นี้เองเหรอ อันนี้กด Q ได้นะมันก็วิ่งปุ๊บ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 เหมือน The Flash เลยทุกคนโคตรเท่อันนี้คืออ๋อที่ฟาร์มเวลหนึ่งเลยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาเลยเหรอนายใจเย็นสิ เฮ้ย ผลทรายนะเว้ย ผลทรายเอาไปกินนี่ไงเอ้าชิบหายต้อง ต้องตีใส่มอนเนาะทุกคนอ๋อ เมื่อกี้มอนต่อยพี่มัน slow แล้วทุกคนเห็นไหมมันจะ slow นิดหนึ่งนะเฮ้ยเฟี้ยวว่ะออกแบบมาดีมาก เดี๋ยวพี่จะใช้ผลทรายฆ่ามัน ผลทรายนี่สมผลทรายจริงไหมเนี่ย อุ้ยทุกคนมันพี่โดนลุมผลทรายผลทรายผลทราย ผลทรายโอ้แรงนะทุกคนแรงนะผลทรายอ่ะ โอ้มีผลแม็กแมกมามาว่ะทุกคนนี่ไงผลทรายมาแล้วได้รับค่าสถานะทีละห้าทีละห้าทุกคนโอ้พี่มีเวลด้วยอ๋อมีเวลด้วยทุกคนเวลหนึ่งนะ ต้องรับภารกิจก่อนเหรอมันน่าจะมีภารกิจนะคิดว่า แถวนี้หรือเปล่าที่รับ นู่นไงข้างล่างใช่ปะ นี่ที่รับภารกิจทุกคน รับภารกิจไม่รู้จะได้อะไรนะภารกิจอ่าพี่รับแป๊บหนึ่งนะครับมันจะได้อ่าเบรีร้อยนะได้เงินร้อยแล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ห้าสิบฆ่าโจรสลัดสิบตัวนะทุกคนป่ะเดี๋ยวเราฆ่ากันดีกว่าเดี๋ยวเราลาดคนอื่นดีกว่าลาดไปเลยนี่ไงลาดได้ไหมเอ้า ไม่โดนว่ะทุกคนไม่โดนเนี่ยทันไหม <laughs> ได้หนึ่งตัวเองเหรอ ลาดใครไม่รู้หนึ่งคนว่ะทุกคน <laughs> เอ้ยไอ้นี่เวลยี่ห้าชิบหายแล้วมาผิดฝั่งเกือบตายฟรีทุกคน เฮ้ยมันต่อสู้ด้วยทุกคนทางขวามีค่าหัวด้วยว่ะอ๋อเลเวลแตกต่างกันไม่เขียนว่าเลเวลแตกต่างกันทุกคนเฮ้ยมี พี วี พี ด้วยว่ะมีค่าหัวด้วยเหมือน Blox Fruits เลยโคตรเฟี้ยวอ่ะอันนี้คือเดี๋ยวพี่อันเนี้ยพี่ว่าพี่สู้มันว่าเอ้ยอ๋อเลเวลแตกต่างกันโอ้โหต้องเลเวลแปดอ่ะมันจะถึงปลดล็อกอีกได้อีก skill หนึ่งทุกคนเฮ้ยทุกคนอัปเดตมาเฉยเลยว่ะทุกคนเมื่อกี้นี้เหมือนว่าเซิร์ฟกระตุกกระตุกนะครับทุกคนเหมือนเขาอัปเดตแล้วอ่ะ ไม่รู้อัปเดตอะไรมาเมื่อกี้นี้อ่ามี quest ด้วยเฮ้ย นี่ไง quest ทุกคนต้องเลเวลสิบจะได้ท่อแป๊บ <laughs> ได้ท่อแป๊บอันนี้คือเวลาการเล่นนะครับก็สองแปดแปดศูนย์นาทีนะทุกคนก็จะได้แล้วก็ฆ่าบอสร้อยตัวแล้วก็ฆ่าอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าทุกคนได้ดาบอ๋อพี่เพิ่งเห็นนะนี่นะครับกดทางซ้ายนะมันมีคำว่า quest นะทุกคนนั่นแหละมันจะมีพวก quest ดาบนะทุกคนประมาณนี้เลยโคตรเฟี้ยวจัดเลยเบลีไม่รู้ว่าเบลีเงินอะเอาไว้ทำอะไรนะแต่ gem อะเอาไว้สุ่มผลไม้ปีศาจแล้วก็เผา วี สี่ แล้วก็อ่าฮาคิ gem นะทุกคน gem อะ โอเคอุ้ยมันใส่ก่อนเลยเหรออุ้ย เฮ้ยมาเลยเฮ้ย มาดินี่ไงเอาไปกินเฮ้ยโดนหรือเปล่าวะ ไอเกมเขายัง bug อยู่ทุกคนเมื่อกี้นะพี่กำลังแบบง้าง skin อะ ดูดิมันยังง้างอยู่เลยอะ เฮ้ยมันง้างอะทำไงดีอะเกมเขายัง bug อยู่อะทุกคน <laughs> พี่ยังรูปเป็นรูปง้างง้างหมัดอยู่เลยวะอุ้ยมีหลายเกาะอยู่นะทุกคนเห็นที่พี่เห็นนะมีประมาณสี่เกาะนะนับเกาะเราด้วยนะอ่าอันนี้คือเกาะเรานะทุกคนเกาะที่หนึ่งเกาะที่สองเกาะที่สามเกาะที่สี่ทุกคนที่พี่เห็นนะแล้วไม่มีที่ขายเรือแล้วจะไปยังไงเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะสนุกว่ะทุกคนแบบนี้น่าจะสนุกนะแบบมาใหม่ด้วย โอเคครับทุกคนถ้าใครชอบนะครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามา stream นะทุกคนเดี๋ยวอาจจะ stream พี่คิดว่ามันน่าจะมีอะไรทำอีกเยอะเลยอ่ะดูดิทุกคนไอมอนต่อยอ่ะมันมี damage ขึ้นแบบสวยนะเห็นไหมมันเหมือนแบบเกมมาริโอเลยอ่ะ <laughs> ประมาณนี้ครับทุกคนกดติดตามกดไลค์พี่ด้วยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบาย
คุณน่ะนางเอก ผมน่ะตัวร้าย ตอนจบคุณก็รู้ผมก็ต้องตาย กลับตัวกลับใจมันก็คงไม่ทัน ถ้าผมเป็นคนดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันเดะเอาเดะยอมตายเพื่อคุณทำไงได้ผมก็ได้แค่เนี้ยเดะเนี้ยเดะสไปเดอร์แมนกับแมรี่เจก็ต้องอยู่ด้วยกันนะเดะเธอมี